จากคืนวันนั้นเป็นต้นมาพวกเราทหารพรานหลายคนมีอาการเครียดหนักเพราะว่าเจ้าสัตว์ป่ามีปีกประหลาดตนนั้นมันไม่ยอมหลบลี้หนีไปอยู่ที่อื่นตามที่พวกเราเข้าใจมิหนำซ้ำมันยังบินกลับมาอย่างต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นถี่กว่าเดิมแต่พอหลายวันผ่านไปพวกเราเริ่มคุ้นเคยกับเสียงสัตว์ประหลาดตนนั้นจึงไม่ข้องแวะกับมันอีกเมื่อพวกเราไม่ไปข้องแวะกับมันอีกมันคงน้อยใจบินหนีไปจากพวกเราในยามเช้าตรู่ของวันหนึ่ง เมื่อสัตว์ป่าประหลาดในตำนานตนนั้นจากพวกเราไปความเงียบเหงาความวังเวงได้กลับมาเกิดขึ้นกับพวกเราอีกครั้งในทุกๆคืนก่อนนอนพวกเราเพื่อนๆมักจะมาเกาะกลุ่มพูดคุยกันที่หน้าบังเกอร์หรือเบิมนอนของผมเป็นประจำเรื่องที่พวกเขาเหล่านั้นนำมาพูดคุยกันส่วนมากเป็นเรื่องที่ทหารเวียดนามเฮงสัมรินกำลังขยายอิทธิพลเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยเพราะว่าในช่วงนั้นทหารเวียดนามได้นำกำลังบุกเข้าโจมตีฐานของทหารพรานที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของพวกเราอยู่บ่อยครั้ง และก่อนทุกครั้งที่ทหารเวียดนามจะนำกำลังบุกเข้าโจมตีทหารของฝ่ายไทยพวกเราทหารไทยมักได้รับการแจ้งเตือนจากหน่วยเหนือทุกครั้งเช่นกันรู้ทั้งรู้ว่ามันจะบุกเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการแน่ๆแต่ทหารของฝ่ายไทยหลายหน่วยไม่สามารถป้องกันฐานที่มั่นของตัวเองไว้ได้เพราะขาดความชำนาญในการป้องกันฐาน ด้วยเหตุนี้เองพวกเราจึงพยายามเกาะติดข่าวความเคลื่อนไหวของข้าศึกอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนในเวลากลางวันตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสี่โมงเย็นพวกเราจะย่ำเท้าออกลาดตระเวนไปตามจุดต่างๆที่หน่วยเหนือมอบหมายมา ไม่ว่าจะเป็นเนินเล็กเนินน้อยหรือตามหุบเขาซอกหลืบถ้ำเล็กถ้ำใหญ่ในป่าดงดิบแห่งนั้นพูดง่ายๆบอกตรงๆว่าทุกตารางนิ้วของป่าชายแดนไทยด้านนี้พวกเราไม่ให้ลอดพ้นไปจากสายตาแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียวเมื่อกลับมาจากลาดตระเวนพวกเราก็กลับมาหุงหาอาหารแบ่งปันกันกินกินเสร็จก็เข้าบังเกอร์บางคนก็พักผ่อนนอนหลับบางคนก็เขียนจดหมายส่งแนวมิตรหลังตามเรื่องตามราวของแต่ละคน คืนวันผันผ่านเนิ่นนานหลายเดือนที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่ในป่าดงดิบเนินสามร้อยหรือฐานปฏิบัติการพระลานกงเกวียนพวกเราอยู่ที่นั่นมีแต่ทุกข์ไม่มีสุขแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราผ่อนคลายได้บ้างนั่นคือในระหว่างที่พวกเราอยู่ที่ฐานปฏิบัติการแห่งนี้พวกเราไม่เคยที่จะพบเข้ากับข้าศึกอย่างจังๆแม้เพียงครั้งเดียวทั้งที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพภาคที่สองได้แจ้งเตือนพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่าว่าทหารเวียดนามจะนำกำลังบุกเข้าโจมตีแต่พวกเราก็แคล้วคลาดทุกครั้งทั้งที่อยู่ในฐานและออกลาดตระเวน แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พวกเราได้รับแจ้งเตือนจากบก.พรานภูหลวงว่ามีกองกำลังทหารเวียดนามกลุ่มหนึ่งประมาณ สิบสอง นายกำลังเคลื่อนที่มุ่งหน้ามาที่เนินสามร้อยโดยไม่ทราบจุดประสงค์ที่แน่ชัด เมื่อทราบดังนั้นผู้บังคับบัญชาของฐานจึงได้สั่งการให้พวกเรานำกำลังออกสกัดกั้นการบุกของกองกำลังทหารเวียดนามกลุ่มนั้นทันทีและกำลังพลที่ได้รับคำสั่งให้ออกลาดตระเวนสกัดกั้นกองกำลังต่างชาติในครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง นาย มีกำลังพลจากชุดจู่โจมที่หนึ่ง หก นาย กำลังพลจากชุดจู่โจมที่สี่อีกหกนายเช่นกัน เมื่อได้เลิกงามยามดีหรือที่พวกเราเรียกว่าเลิกพม่าแหกคุก พวกเราทั้ง สิบสอง ชีวิตก็เคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการพระลานกงเกวียน มุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกของฐานปฏิบัติการ เพราะการข่าวที่พวกเราได้รับทราบในวันนั้นระบุอย่างชัดเจนว่ากองกำลังทหารเวียดนามกลุ่มดังกล่าวเคลื่อนกำลังมาจากทางทิศทางด้านนั้นการจัดชุดลาดตระเวนในครั้งนั้นผมจำได้ว่ามีตองหล่อจิตและสาครเกตสมเดินตายจากท้องทุ่งอำเภอนากลางจังหวัดอุดรธานีเป็นพลลาดตระเวนหน้า มันทั้งสองพาพวกเราย่ำเท้าเดินลัดเลาะบุกป่าไต่เขาไปตามสันเขาซึ่งเปรียบเป็นดังเช่นกำแพงเขตกั้นของเขตแดนไทยกัมพูชาในระหว่างการเคลื่อนกำลังของพวกเราชุดลาดตระเวนเดินตายผมมีความรู้สึกว่าป่าชายแดนแถบนี้มันช่างไม่น่าเดินเอาซะเลยเพราะแนวป่าจุดที่ตองหล่อจิตและสาครเกตสมพาพวกเราบุกย่ำเข้าไปนั้นมันเป็นป่าหนาทึบหนาแน่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์ที่สำคัญผมพบว่าป่าแนวชายแดนแถบนี้ไม่น่าจะเคยมีทหารไทยหน่วยใดบุกย่างกายเข้ามาสัมผัสพื้นที่แถบนี้มาก่อน ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของทหารไทยเพราะจากการสังเกตรอบๆบริเวณแนวป่าด้านนั้นไม่มีร่องรอยมนุษย์หลงเหลืออยู่เลยไม่ว่าจะเป็นรอยเท้ารอยสัญลักษณ์อื่นที่มนุษย์พึงกระทำขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองหลงป่าแต่พอย่ำเท้าข้ามเขามาได้สามลูกความคิดของผมเมื่อสักครู่ต้องเปลี่ยนไปเพราะจู่ๆผมมองเห็นพลลาดตระเวนหน้าทั้งสองนายยกมือขึ้นโบกไปมาเพื่อให้พวกเราหยุดเคลื่อนที่ พวกเราหยุดก่อน ตองหล่อจิตพลลาดตระเวนหน้าหลุดน้ำเสียงที่ตื่นเต้นออกจากปาก มีอะไรวะตอง พี่ศรีชะเง้อคอมองพร้อมทั้งหลุดคำถามออกจากปากด้วยความสงสัย มีร่องรอยของมนุษย์อยู่ในป่าบริเวณนี้ครับพี่ ตองหล่อจิตเดนตายจากทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีบอกกับหัวหน้าชุดและพวกเราพร้อมทั้งใช้นิ้วมือขวาชี้ไปที่รอยเท้าของมนุษย์สี่ห้ารอยที่เหยียบย่ำลงไปบนต้นหญ้าและวัชพืชที่กำลังชูกิ่งก้านดอกใบออกมารับแสงแดดในยามบ่าย จากภาพที่ได้พบเห็นทำให้พวกเราหลายคนนั้นคิดหนัก แต่สิ่งที่พวกเราทำได้ในตอนนั้นคือซุ่มเงียบสังเกตความเคลื่อนไหวต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และในตอนนั้นพวกเราคิดว่าวันนี้ต้องได้พบกับตัวจริงเสียงจริงของทหารเวียดนามเฮงสัมรินอย่างแน่นอน เพราะผืนป่าแห่งนี้มีสิ่งบอกเหตุหลายอย่างที่เป็นข้อบ่งชี้ว่าป่าดงดิบบริเวณนี้น่าจะมีกองกำลังทหารเวียดนามหลบซ่อนอยู่จำนวนหนึ่ง แต่จะเป็นจำนวนเท่าใดนั้น พวกเรายังไม่สามารถทราบได้ พวกเราใช้เวลาซุ่มเงียบอยู่บริเวณนั้น สามชั่วโมงเต็มๆก็ไม่พบสิ่งผิดปกติสิ่งใดเกิดขึ้น เมื่อไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้น หัวหน้าทีมจึงสั่งการให้พวกเราเคลื่อนที่เดินทางต่อ การเดินทางเคลื่อนที่มุ่งหน้าเข้าหาความตายของพวกเราในครั้งนี้ พวกเราต้องเดินอย่างระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยเท่า เพราะจากประสบการณ์ในสนามรบที่ผ่านมามันบอกว่า บริเวณป่าชายแดนไทยกัมพูชาแห่งนี้เต็มไปด้วยกับระเบิดเต็มไปด้วยรังสีอำมหิตที่แผ่ซ่านอยู่ทั่วทุกอนูของแนวป่า ถึงแม้ว่าพวกเราทั้งสิบสองชีวิตจะรู้ทั้งรู้ว่าเบื้องหน้ามีความตายรออยู่ แต่พวกเราก็ไม่รู้สึกกลัวแม้เพียงน้อยนิด พวกเราคิดว่าภารกิจของประเทศชาตินั้นสำคัญและยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของตนเอง ในชั่วโมงนี้พวกเราพร้อมรบเต็มที่ และคิดว่าอะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิด เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว พวกเราทหารพรานจากค่ายปักธงชัยไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ถ้ากลัวตายกลัวเจ็บต้องไม่มาเมื่อมาแล้วต้องไม่กลัว หากจะตายก็ไม่ว่าแต่ก่อนตายขอฝากลายของทหารพรานไทยให้โลกได้รู้ก่อนว่าการตายในครั้งนี้ของพวกเราตายเพื่อชาติเพื่อศาสนาเพื่อองค์พระมหากษัตริย์ ความรักชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ของพวกเราทหารพรานนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆในโลก ไม่ใช่ว่าบอกว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่เพียงลมปากเหมือนกับคนบางกลุ่มแต่ความรักชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ของพวกเราทหารพรานนั้นสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยตาเปล่าโดยที่ไม่ต้องใช้สตันแมนโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวช่วยและไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมแต่อย่างใดพวกเราใช้เพียงจิตสำนึกของความเป็นไทยเท่านั้น และสิ่งที่ผมบอกว่าสามารถพิสูจน์ได้นั้นคือในเวลาตอนนั้นเวลาที่ความเป็นกับความตายกำลังย่างเท้าก้าวเข้าหาพวกผมยังสามารถย่างก้าวเข้าไปหาความตายเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยเพื่อปกป้องชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ด้วยเหตุนี้เองผมจึงกล้าพูดกล้าท้าพิสูจน์ว่าใครคือผู้ที่รักชาติอย่างแท้จริง จากจุดที่พบร่องรอยของฝ่ายตรงข้าม พวกเราทั้ง สิบสอง ชีวิตตัดสินใจเดินหน้าต่อ จุดหมายปลายทางของการเดินลาดตระเวนคือเนินสามแปดหก แต่พวกเรายังเดินทางไม่ถึงเนินสามแปดหกที่ว่านั้น พวกเราก็พบกับโจทย์และเป็นการพบเห็นของพวกเราเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น คือผลลาดตระเวนหน้าของเราได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวของข้าศึกบริเวณเนินเขาลูกเล็กก่อนถึงเนินสามแปดหก พวกเราหยุดก่อน สาครเกตสมยกมือขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับเคลื่อนที่ถอยหลังลงมาจากเนินเขา สาครมึงพบอะไรบอกมาเร็วๆ พี่เบิ้มหรือเจ้าของนามเรียกขานเบิ้มเทวราชผลวิทยุสื่อสารเดนตายของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าตะคอกถามอย่างร้อนรน ด้านหน้าของพวกเราห่างไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรมีทหารเวียดนามซุ่มอยู่เพียบเลยพี่ ชิบหายแล้วถอยลงมาก่อนโว้ย อดีตเสือพรานเก่าหรือที่พวกเราเรียกว่าหัวหน้าสีสั่งการด้วยน้ำเสียงที่เร็วปรือจากนั้นภาพที่ผมได้เห็นในเวลาต่อมาคือพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทั้งสิบสองชีวิตต่างถอนกำลังถอยล่นลงมาจากจุดตรวจการเพราะเกรงว่าข้าศึกจะตรวจพบและอึดใจต่อมาข้อมูลดังกล่าวก็ถูกรายงานไปที่บก.พันภูหลวงซึ่งมีสถานที่ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสูงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ภูหลวงจากปีศาจเอียวภูหลวงจากปีศาจเอียว
พี่เบิ้มกรอกเสียงลงไปที่ปากพูดหูฟังของวิทยุสื่อสารสองครั้งติดๆจึงมีเสียงตอบกลับมาว่า
ตอบปีศาจเอียวจากภูหลวง ปีศาจเอี่ยวได้พาอีสาวเทพีออกลิงแหวนทางด้านทิศตะวันตกของบ้านสามร้อยพบว่ามีทวนกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ขอคำสั่งปาใบไม้ด่วน ย้ำพบว่ามีทวนกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ขอคำสั่งปาใบไม้ด่วน
ภาษาวิทยุที่พี่เบิ้มสุทินสายทองผลวิทยุสื่อสารเดนตายได้รายงานไปยังบก.พานภูหลวงนั้นมีความหมายว่า ชุดปฏิบัติการของฐานปฏิบัติการพระลานกงเกวียนออกลาดตระเวนทางด้านทิศตะวันตกของเนินสามร้อยพบทหารเวียดนามกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ขอทราบคำสั่งปฏิบัติด่วน แม่ความมันกำลังจะเกิดขึ้นอยู่พอดีแต่ต้องจบตอนก่อนแล้วนะฮะโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่าชุดของเราจะได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือให้ฟัดกับทหารเวียดนามกลุ่มดังกล่าวหรือไม่นะครับฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ